ครับก็ จากคลิปเมื่อวานนี้ที่ผมเผยแพร่ไปนะฮะกรณีรถไฟตกรางที่เขมร นะครับกับเพจหนึ่งที่เอาข่าวไปมั่วเนี่ยนะฮะไปปล่อยข่าวมั่วตัวเนี่ยนะครับ ความจริงก็คือสรุปนะครับว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับ การรถไฟบ้านเราเลยนะฮะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับ แต่ก็ ข่าวก็เอาไปโจมตีกันต่างๆนานานะครับว่าการรถไฟเนี่ยเป็นไส้ศึกให้เขมร นะครับขายชาติบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็วันนี้มาตอบคำถาม แฟนเพจนะฮะ ก็คือมีหลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่า แล้วทำไมการรถไฟไม่ออกมาชี้แจงทำไมทีม PR การรถไฟไม่ออกมา โต้แย้งในประเด็นนี้นะครับคือภารกิจของการรถไฟ มันมีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเรื่อง ที่ดินเขากระโดงก็ต้อง ชี้แจงทำความเข้าใจประชาชนนะครับไหนจะเรื่อง อัตรากำลังนะครับไหนจะเรื่อง รถไฟที่ปรับปรุงใหม่ของญี่ปุ่นไหนจะเรื่องขอซื้อรถไฟใหม่แล้วก็อีกสารพัดเยอะแยะมากมายคือภารกิจของเขามันเยอะอยู่แล้ว นะฮะที่เขาจะต้องอธิบายและไหนจะเรื่องหน้างานที่ อาจจะต้องอัปเดตข่าวสาร นู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับการโดยสารการเดินทางอีก นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเพจ ไร้สาระแบบที่ผมอธิบายไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ นะถึงแม้ว่าโอเคเราผมเชื่อว่าเป็นเรื่องสำคัญนะที่ หลายคนอยากจะให้การรถไฟออกมาชี้แจงอยากให้ทีม PR การรถไฟออกมาชี้แจงนะแต่คนไทยเนี่ยนะครับผมจะบอกให้ว่ามันมี3อย่างไม่ว่าจะชี้แจงแบบไหนไอ้คนที่ปล่อยข่าวไปก่อนคนแรกเนี่ยมันจะได้เปรียบเสมอ นะ ถ้าการรถไฟออกมาชี้แจงเร็วมันจะมีบางพวกที่มันบอกว่าเนี่ยร้อนตัว นะ แต่ถ้าออกมาชี้แจงช้ามันจะบอกว่า เนี่ยแก้ตัวหาคำแก้ตัว นะ แต่ถ้าไม่ออกมาชี้แจงเลยก็โดนด่าอยู่ดีฮะ ก็โดนด่าอยู่ดีนะยอมรับสภาพเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ครับสังคมเรามันเป็นแบบนี้ฮะแล้วเราบอกว่าเราฉลาดกว่าเขมร เนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วเชื่อไหมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ติดอันดับต้นๆของโลกที่โดนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกมากที่สุด เพราะว่าเรา ไม่มีสติฟังอะไรแล้วไม่คิดวิเคราะห์ไม่หาข้อมูลไม่สืบเสาะไม่อะไรเลยเชื่อแม่งโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็อินด้วยนะ อินด้วย นะครับนี่แหละมันประเด็นที่ทำให้เนี่ย คนไทยโดนหลอกมากเป็นอันดับต้นๆของโลก นะฮะจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแล้วก็ไอ้กลุ่มคนพวกนี้แหละนะฮะโดนหลอกประจำ นะเพราะฉะนั้นนะครับ แชร์ออกไปด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวเนี่ยคือ ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าทีม PR หรือการรถไฟเขาจะชี้แจงหรือไม่ชี้แจงมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการรถไฟไอ้รถตกรางที่เขมรมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการรถไฟเลย นะฮะเพราะฉะนั้นให้การรถไฟเขาทำหน้าที่ของเขาที่มันเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง นะฮะไอ้เรื่องหลังบ้านเดี๋ยวผมจัดการเองอันนี้ถือว่าเป็นเพจใหญ่ไงมันเลยเป็นประเด็นแต่ไอ้เพจยิบยิบย่อยๆเล็กๆน้อยๆที่แซะบ้าง อะไรบ้างเนี่ยอีกสารพัดนะครับอีกเยอะนะฮะ ก็นี่แหละเป็นเรื่องราวที่เดี๋ยวผมจะเอามาตีแผ่แล้วก็เอามาไฟกับมัน นะฮะเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันแชร์ออกไป นะฮะเรื่องรถไฟตกรางที่เขมรน้ำมันรั่วอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็ ไม่มีรถไฟบรรทุกน้ำมันวิ่งไปเขมร ส่วนไอ้เรื่องขนหมอนขนรางไปให้เขมรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ